สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เกมได้ปรับปรุงระบบในวันพุธที่ 2 เมษายนก็มี Superior Mate เข้ามาใหม่นะครับ ก็มาดูพร้อมๆกันเลยครับ Vani Kaur นะครับ เป็นผู้บัญชาการการรบ commander นะ ภาษาที่ใช้ภาษาสันสกฤตเลเวล 5 ภาษาเมืองอยุธยาเลเวล 3 ครับ เมืองอยุธยาเชียวนะ <laughs> ไม่รู้มี mage อยุธยาบ้างไหมเนี่ย แล้วอย่างที่บอกอยากให้มี skill อะไรที่โดดเด่นหน่อยนะ เอาละดูประวัติสักเล็กน้อยครับ เธอเป็นหญิงนักรบจากอินเดีย ผู้รักการเต้นรำและดนตรี และเธอเอาชนะศัตรูในสนามรบ ด้วยการเคลื่อนไหวอันว่องไวและสง่างาม โดดเด่นทั้งในการต่อสู้และการเต้นรำเต้นไปกำสู้ไปกันเหรอ ใช้ กงจักรสังหารเนี่ย <laughs> โอ้โห เคลี้ยงแล้วกลับมาได้เหมือนมุมแมลงหรือเปล่าเนี่ยอะไรแรงเลยนะเนี่ย ในการเข้าปะทะ กับจักรวรรดิมองโกนะโอ้ มองโกเมื่อก่อนก็บุกรุกมาถึงอินเดียเลยนะ แล้วต้องเสี่ยงชีวิตของเธอด้วยนะครับ และในที่สุด ก็ได้รับชัยชนะ ด้วยความดีงามอันชอบที่ยิ่งใหญ่ โอ้โหเฮ้ไม่รู้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ไหมนะ มาดูเอฟเฟกต์กันครับ เอาเอฟเฟกต์ด้านดีของ Natural Effect เพิ่มพลังการโจมตีด้วยดาบมาลี 0.5% Super Female Warrior เลยนะ Job Effect เน้นฟันดาบเนาะ เพิ่มการหลบหลีกการฟันดาบครับ เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะหลบหลีกการฟันดาบ เพิ่มความแม่นยำในการฟันดาบครับ เพิ่มความแม่นยำในการฟันดาบเป็น 5% ครับCharacter Effect เพิ่มการฟันดาบแบบ Critical อีก 5% ครับ มีค้าขายติดมาด้วย เพิ่มจำนวนเครื่องเทศที่จะซื้อขึ้นอีก 5.6% ครับ เวลาถูกฟันก็จะมี Quick Heal ขึ้นมา ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมานะครับเมื่อสูญเสียพลังชีวิตลูกเรือ เมื่อถูกโจมตีด้วยดาบนะแล้วก็โอ้ติด กอบกู้สมบัติท้องทะเลมาด้วย ลด Celestial Sea Service ลบ Damage ลดความเสียหายลง 5% เลเวล 90 เลเวลต่อสู้เนาะ ทำโปรโมทอะไรให้เต็มนะครับ Potential เพิ่มพลังการโจมตีด้วยดาบ Melee Attack 10% นี่ 14.8% จะเพิ่มความเสียหายขึ้นอีก 35 หน่วย ด้วยการฟันดาบครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่โจมตีเพิ่มอีก 10% นี่ก็น่ากลัวเนาะ นาวี นาวล จุทนาวีนะ ไม่สนใจการป้องกันการฟันดาบนะครับ เคยเห็นอยู่ทั่วๆไป อันนี้ก็เน้นการโจมตีเป็นเฉพาะเจาะจงนะ ตีแล้วเกิด confuse ความเสียหาย 121.1% มีโอกาส 26.5% เกิด confuse 2 turn level 2 นะครับ สู้กันตัวต่อตัวก็หยุดการต่อสู้ได้ เรามาดู เต็มตัวนะครับว่าเป็นยังไง นี่ โอ้ก็ artwork อะไรก็ออกมาดูดีนะครับ หน้าตาก็ไม่ซ้ำกับใครนะ <laughs> นี่ผมมีโอกาสจะมาทำ หน้าเหมือนคนหน้าเหมือนใน mage เนี่ย โอเค นี่ออกมาดูดีหน้าตายิ้มแย้มด้วย หายากตัวละครในเกม Uncharted Waters Origin ทำท่าทางยิ้มๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย เต้นรำโอเค เสียงอ่ะ
The sound of the waves and seagulls.
เสียงแบบเดิมๆโอเคไหนก็
Isn't it nice?
artwork ดูดี ครับ ไม่บอกนะว่าอยู่เมืองไหนนะ ไม่มีการระบุชื่อเมืองด้วยนะครับ ว่าอยู่เมืองไหนอะไร คงต้องซื้อนะครับ ซื้อแน่นอนละ ไม่ระบุเลยว่าเมืองไหน เป็น mage ที่ต้องซื้อไม่สามารถเจอได้ในโรงแรมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็มารีวิวชมกันนะครับ สวัสดีครับ